สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนากันย์ราศีกันย์เนาะให้ผลในช่วงของเดือนกรกฎาถึงเดือนกันยานะครับรายไตรมาสเลยนะครับในเรื่องของความรัก คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับฝากกด Like กด Shared กด Subscribe ให้กับโดด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยเนาะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาที่โดอัพคลิปเนาะจะได้เจอโดได้ทันท่วงทีนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดมีรายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับก็มีทั้งไลน์แล้วก็ค่าดูเนาะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะครับอย่างแรกเลยโดอาจจะมีการเปลี่ยนไลน์เนาะซึ่งอาจจะเปลี่ยนไลน์หลังจากที่ อาจจะช่วงเดือนกรกฎาแล้ว topic อะไรหรือ content อะไรต่างๆเริ่มปล่อยลงจนที่ plan ไว้แล้วเสร็จนะครับก็อาจจะมีการแจ้งเปลี่ยนไลน์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะเป็นหลังจากที่อัดของเดือนกรกฎาคมเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอันนึงเลยก็คือขออนุญาตแจ้งว่าโดจะรับดูดวงแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้โดมีภาระหลายๆอย่างเนาะที่ต้องสะสางนะครับแล้วซึ่งโดอยากทำให้เป็นกิจจลักษณะด้วยครับเพราะว่า ด้วยความที่พอ เราว่างแค่ช่วงเย็นแล้วเนี่ย ลูกดวงบางทีก็เหนื่อยแล้วแล้วตัวโดเองด้วยอะไรเงี้ยครับก็หลายๆเรื่องนะครับ ทั้ง บางทีกว่าจะถึงบ้านกว่าจะอะไรเงี้ยช่วงเวลานัดแนะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยังไม่ได้ smooth เท่าที่ควรแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยยังไงก็เต็มที่เลยครับสำหรับทุกท่านเนาะ เราก็เผื่อให้กับ ผู้ที่หยุดวันเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับจะได้ flow นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับ ชาวกันย์เนาะนะครับ คนที่คบกันมามากกว่า 3-6 เดือนขึ้นไปนะครับก็ มาดูครึ่งแรกเนาะครึ่งหลังโดยทำ time stamp ให้นะครับสำหรับคน โสดนะครับ อย่างแรกก่อนเลย รอยต่อกันนะ รอยต่อเนี่ยโดเห็นเลยว่า เหมือนกลับมาหนักแน่นกันมากขึ้นนะครับ ถ้าก่อนหน้านี้มันเคยมีปัญหาอะไรมาก็ตามนะครับเพราะน่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ยื่นคำขาด ซึ่งอาจจะเป็นตัวชาวกันเองด้วยนะที่แบบพูดเลยว่า ถ้ามีอะไรบางอย่างอีกอะไรเงี้ย หรือบางทีมันเป็นการที่แบบปักหลักปักธงด้วยเนาะแต่มันเหมือนกับว่าเป็นการปรามอะว่าเอ้ยอยู่กับไอแล้วนะอะไรเงี้ยทำให้มันดีขึ้นหน่อยประมาณนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะ ชาวกันที่เพิ่งมีกรณีกันไป มี มันปักหลักปักธงเลยอะ ดุเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้อาจจะดุๆหน่อย มี The Wheel of Fortune ด้วย ดูก็เลยมีความรู้สึกว่า ดุเพื่ออะไร เพื่อว่า เฮ้ย ฉันอยากไปกับยูละ ฉันอยากไปต่อกับยูละ แต่ขออย่างหนึ่งได้ไหม เหมือนขออย่างหนึ่งได้ไหม ทำให้มันให้เราพอใจกับการที่แบบเราอยากไปต่อคุณหน่อย ประมาณนั้นเลย คุณทำได้หรือเปล่า ทำไม่ได้เดี๋ยวก็อาจจะ เป็นเรื่องกันอีกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่อยากเป็น ชาวกันไม่ค่อยอยากเป็น ในช่วงนี้ ไม่อยากทำให้มันเป็นเรื่องมีปัญหาประมาณนั้นเลย ภาพรวมในช่วง 3 เดือนนี้เนาะเป็นยังไงบ้าง 3 เดือนนี้ต้องบอกก่อนว่า บางคู่อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ต้องบอกก่อนเลยบางคู่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ในคู่ที่ไม่ปกติเลยต้องบอกก่อนว่ามีในเรื่องของคน บางความสัมพันธ์ที่แทรกเหมือนกัน เพราะอะไร The Chariot ในคู่ที่ปกติมันเป็นเรื่องของการที่บางทีไปไปมาๆเนาะบทจะมาก็มาบทจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันประมาณนั้นเลย แต่ในคู่ที่ไม่ปกติเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีในเรื่องของการไปไปมาๆซึ่งอาจจะมี ฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่อาจจะมีเจ้าของแล้วด้วยนะ อันนี้ดูดีๆ นะครับการที่แบบคบใครแล้วอยู่ๆเรามารู้ความจริงเอาทีหลังอะไรเงี้ยแล้วยังทู่ซีไปต่ออะไรเงี้ยมีนะครับมี ซึ่ง เราก็ ชาวกันอาจจะเป็นการที่แบบไปโฟกัสเรื่องอื่นแล้วอะ แล้วเหมือนเราอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะประมาณนั้นเลย นะครับ ในช่วงกรกฎาเนาะ ระวังเรื่องอีโก้นะ อีโก้ค่อนข้างแรง นะครับแม้ว่าบางทีการดูแลอะไรหลายๆอย่างเนาะยังทำเหมือนเดิมแต่บางอย่างก็ ลดลง ไม่ค่อยสม่ำเสมอในเรื่องของการดูแล เหมือนอะไรที่เคยทำประจำแล้วมันเหมือนฝั่งนึงรู้สึกว่ามันขาดไป ฝั่งนึงก็เลยรู้สึกว่าขาดไปหรือเปล่าในเรื่องแบบเนี้ย จน อีกฝั่งเริ่มระแวงครับแล้ววิธีการแก้ปัญหาในการระแวงคืออะไรอย่าบอกนะ แต่พอช่วง สิงหาเนาะสิงหามันกลับมาดีขึ้นหน่อยดีขึ้นหน่อย แต่น้อยคู่ <laughs> แต่น้อยคู่ เพราะอะไรดูเห็นเลยว่าชาวกันน่าจะมีเสน่ห์แรงมากจน จนเริ่มมีตัวเลือกในเรื่องใหม่ๆ หรือบางทีมันเป็นการที่แบบคาดหวังว่าแบบ เอ๊ะหรือว่าคนอื่นจะดีกว่า คนอื่นจะโฟลว์กว่า สิ่งที่เป็นอยู่ ในคู่ที่ปกติเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของการที่แบบ เราจะทำดูแลหรือทำหน้าที่ของเราให้ดีนะ แม้ว่าบางทีเราก็มีความรู้สึกว่าภาระอะไรหลายๆอย่างหรือแม้กระทั่งการไม่มีเวลาให้กันมันมีเข้ามาเยอะเนาะช่วงเนี้ยช่วง กันยา แล้วการดูแล support อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นชาวกันย์ด้วยในตัวเองนะที่แบบ จะต้องออกหน้า ประมาณนั้นเลย มันก็เลย ลึกๆอะ ลึกๆนะ ชาวกันย์ก็คาดหวัง ว่ามันอาจจะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นได้มากกว่านี้ไหม หนักหน่อยคือการที่คิดถึงขนาดว่าเอ๊ะฉันอาจจะมีตัวเลือกอีกได้หรือเปล่าประมาณนั้นเลย ช่วง กันยาเนาะ ต่อเข้าวันเกิดคุณอะ ช่วงวันเกิดคุณอะ หรืออาจจะเป็นเลทๆไปตุลาหน่อยนึง เหลื่อมๆไปที่ตุลาหน่อยนึง โดยเห็นเลยว่า ความต่างเยอะ ความต่างในหลายๆคู่อะเยอะเยอะมากๆเยอะจน จะไม่คาดหวังแล้วนะจะไม่คาดหวังแล้วนะ จะไม่คาดหวังให้อะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์หรือมันไม่โอเคกับเราอะ เราว่าเราอดทนตรงนี้มามากแล้วอะ อาจจะต้องพูดกันบ้าง มาดูฝั่งแฟนบ้างนะเป็นยังไงบ้างเนาะ ฝั่งแฟนเนี่ยอย่างที่บอกเลยช่วงกรกฎาวิธีการแก้ปัญหาของเขาคือ อู้แรงมากอะแรงมากแม่ แรงจริงๆนะครับ ควีนถือดาบเป็นลักษณะของการที่บางทีเขาไม่เย็นเลยนะ ไม่เย็นเลย ในช่วงกรกฎาเป็นอะไรที่เขาไม่เย็นเลยครับเขาไม่สามารถเย็นได้เลย จริงๆระวังในเรื่องของการปะชาดะอะไรกับบางอย่างด้วยนะ ยิ่งถ้า ระดับเบาๆเนี่ยมันคือการที่แบบพูดแล้วเราขออะไรเราพูดหมดเลย ในบางทีมันเป็นในเรื่องของการควบคุมพยายามควบคุมความสัมพันธ์ ไม่ว่าเขาจะทำตัวดีหรือไม่ดีก็ตามแต่เขาเอาแต่ใจมากแล้วเขาพยายามที่จะควบคุมความสัมพันธ์ให้ได้ แล้วมีในเรื่องของอีโก้ด้วยอย่างที่บอก ช่วง สิงหาเนาะสิงหาเนี่ย พลิกกันเลยนะครับต่างจากการกรกฎาโดยสิ้นเชิง อันนั้นคือการควบคุมแล้วไงการควบคุมการดุการที่แบบบางทีอาจจะเป็นมีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะมันมีประเด็นส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่ ฝั่งใดฝั่งที่ไม่โอเคในเรื่องของการคบกันแล้วเหมือนพยายามเข้ามาควบคุมในความสัมพันธ์ซึ่งถามว่า โอ้อีกฝั่งหนึ่งก็อีโก้ใส่เลยอ่ะ มีเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มี อารมณ์แม่ผัวลูกสะใภ้อะเอาง่ายๆ พีคต่อมาคืออะไรรู้ปะ เดท passion ลด บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ ป่วยเบาๆคือป่วยมีสิทธิ์ป่วยเหมือนกันก็ให้กำลังใจกันไปเนาะแต่ในเชิงความรู้สึกคือ passion ในเรื่องความรักมันลดลงเพราะอะไร เหมือนน่าจะได้รู้ว่าชาวกันย์น่ะไม่ได้มีตัวเลือกคนเดียว มีสิทธิ์ที่จะกลับไปแบบ ไม่ใช่มีสิทธิ์ที่กลับไปมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้อีก ทั้งที่ก่อนหน้านี้อ๋อใช่ใช่ใช่ใช้คำนั้นแล้วถูกละ ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะใช้คำอาจจะเรียกว่ายังไงอะเหมือนก่อนหน้านี้ คุณเลือกมาในระดับหนึ่งแล้วด้วยยิ่งคนที่เพิ่งคบกันใหม่ๆมันเหมือนกับว่าคุณเลือกมาระดับหนึ่งแล้วแล้วอยู่ๆมันเหมือนกับว่าคุณก็อยู่ๆก็กลับมาลังเลอีกละ กลับมาอ่อนไหวกับอะไรบางอย่างอีกแล้ว passion มันก็เลยลดลง ในบางคู่ก็ต้องบอกว่าเป็น long distance relationship แต่ก็สังเกตได้บางอย่างว่า ชาวกันน่าจะมีอะไรที่ แฟนชาวกันน่าจะไม่ อยาก เอาไม่อยากทะเลาะด้วยละ ประมาณนั้นเลย พอลึกๆเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ไหว กับการที่ต้องมานั่งแบบ เจ้าระเบียบ เพราะก่อนหน้านี้คือเจ้าระเบียบมาตั้งแต่กรกฎาแล้วไงพอต่อเข้าสิงหาก็เลยไม่เจ้าระเบียบด้วยละเหนื่อยประมาณนั้นเลย เพราะใบต่อมาเนาะในช่วงกันยา วิตกกังวลสิครับเพราะน่าจะเป็นการที่แบบคือเบื่อกันมานานแล้วไง คือเหมือนกับว่า มันไม่ใช่เชิงเบื่อขนาดนั้นหรอกมันเป็นเพราะด้วยความที่เราเห็นความต่างแต่เราก็พยายามคิดแล้วนะว่าจะเอายังไงดี ไลฟ์สไตล์คุณภาพการใช้ชีวิตทุกอย่างคือต่างกันมากอ่ะ และ mindset อะไรบางอย่างเขาอาจจะพินิจพิจารณาแล้วว่าชาวกันไปกับเขาไม่ได้จริงๆ เขาก็เลยวิตกกังวลเพราะเขาไม่อยากเลิกครับ เขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเปราะบางเขาไม่อยากเลิก หรือคือเขาไม่อยากเลิกเลยเขาก็เลยภาพรวมในความสัมพันธ์ดูก็เลยเห็นแล้วล่ะว่าก็ยอมที่จะแบบ ยอมที่จะอยู่ห่างบ้างมาหาบ้างอยู่ห่างบ้าง ซึ่งชาวกันลึกๆอ่ะชาวกันก็รู้ตัวเองดีนะว่าทำอะไรอยู่ แล้วก็ไม่อยากให้แฟนมานั่งกังวลด้วยก็บางทีก็พยายาม เอาน้ำเย็นเข้าลูบ เห็นได้ชัดมากเลยแต่พอนานเข้านานเข้าอ่ะ เพราะปัญหามันไม่ได้รับการแก้ไขมันก็เลย ทำให้บางที passion เขาก็ลด ยิ่งถ้าคน ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีความเจ้าชู้มากนะ ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีความเจ้าชู้มากนี่คือแบบ ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเลย แม้ว่าการดูแล take care ภาพรวมจริงๆก็ยังดีอยู่นะยังทำให้อยู่เหมือนเดิมเลย เพราะต่อเข้า กันยาเนี่ยโดมีความรู้สึกว่า น่าจะได้ น่าจะต้องมานั่งแบบ list กันเลยว่า ชอบอะไรไม่ชอบอะไรกันนะประมาณนั้นเลยนะครับ ไพ่ของเราขึ้นนะ โอ้ขอโทษทีสำหรับคนโสดเนาะ คนโสดสนิทลืมอ่านคนโสดเลยแหมมาอ่านเพลินไปหน่อยนะครับ คนโสดสนิทช่วงนี้ระวังนิดนึงคนที่มีเจ้าของก็มาแรงมากเลย ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นการคบกันโดยใช้ระยะทางเนาะ คนที่คุณไปชอบอะแล้วมันเหมือนกับว่าคุยกันแรกๆอะ มันเหมือนมีเรื่องของระยะทางเข้ามา คนที่คุณปักหลักปักธงว่าเอ้ยอาจจะเป็นคนนี้แหละ มีสิทธิ์ที่เขาจะมีเจ้าของอยู่แล้วแล้วคุณก็ดันทู่ซีไปกับเขา หรือมันอีกกรณีหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่ของฝั่งใดฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นคุณแม่ด้วยน่าจะเป็นประเด็นเลยแหละแค่การคุยกันแรกๆคือก็ไม่ถูกใจคุณแม่แล้วอะแม่ไม่ปลื้ม <laughs> หนักหน่วงนะหนักหน่วงจริงๆ แม้ว่า จะมีคนที่แบบ หรือชาว กันเองแหละที่บางทีก็แบบ เฮ้ยอยากได้คนนี้ <laughs> เฮ้ยคนนี้ต้องได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคนนี้ต้องมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นน่ะ ถามว่าจริงๆลึกชาวกันนะไม่ค่อยอยากจะ ไม่อยากจะอันนี้แล้วนะคือแบบไม่อยากจะอยู่โสดอ่ะเอางี้ดีกว่าเริ่มไม่อยากจะอยู่โสดละเพราะมันเหมือนกับว่าเราตกผลึกแล้วว่าขอคนนี้ได้ไหมอ่ะ <laughs> ขอคนนี้เลยอ่ะ ยังต้องให้เราเลือกอีกเหรอ แต่พออยู่กันไปกัน พอเริ่มมีการศึกษากันหน่อยๆเนาะ ช่วงแรกๆโดยเฉพาะ3เดือนจากเนี้ย คุณจะเห็นความต่างแล้ว ว่าแบบ งั้นโสดเผื่อเลือกไปก่อนดีไหมอะไรเงี้ยยังไม่ต้องรีบพัฒนาเขาประมาณนั้น โสดที่เป็นคนเก่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าการกลับเข้ามาของใครบางคนเนาะ ดูดีๆนะ กลับมาแล้วก็มาเอาเรามาเป็นตัวเลือกเงี้ย ไม่เอานะครับไม่ต้องรับเข้ามาเลย ในบางคนเนาะที่กลับเข้ามาบางที กลับมาทั้งที่ความจริงความรักความชอบมันก็ลดลงไปนานแล้วแล้วกลับมาทำไมก็ไม่รู้ กลับมาทำไมอ่ะกลับมาทำไมก่อน ประมาณนั้นเลย เหมือนกลับมาแล้วตัวเองก็มานั่งวิตกกังวลเองอ่ะ ซึ่งจริงๆชาวกันก็ ไม่ได้มายนะกับการที่แบบต้องดูกลับมาดูแล take care เอาใจเหมือนเดิม ออกจะยอมด้วยซ้ำ ออกจะทำให้เต็มที่เลย แต่บางทีคุณก็แอบเบื่อเหมือนกันนะกับการที่แบบ คุณเบื่อกับคนที่ คาดหวังอะไรที่เร็วเกินไป โดยเฉพาะในช่วงกันยาคุณจะเห็นชัดมากเลย ช่วงกันยาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห คุณเอ้ย ถ้าพลาดก็มีสิทธิ์ที่จะเสียตัวเอาง่ายๆเลย ถ้าพลาดไปนะมันก็มีแน่ๆนะเสียตัวนะ แต่พอเสียตัวไปก็เรามีความรู้สึก เฮ้ย ไม่น่าทำ โดยเฉพาะกับคนทั้งคนใหม่และคนเก่าเลยแหละเอาจริงๆที่แบบคุณก็ไม่มั่นใจนะถึงแม้ว่าการดูแล take care การปฏิบัติดีแต่การบางทีก็โดยเฉพาะคนเก่าอ่ะถ้ามันเป็นของที่แบบคุณเคยอ่ะคุณเคย ผ่านเรื่องแบบนั้นมาแล้วด้วยนะ หรือผ่านการคบกันมาที่แบบรักกันปานจะกลืนแล้วนะ พอถึงจุดหนึ่งคุณมานั่งวิตกเองอ่ะหรือเป็นตัวเขาเองด้วยนะที่มานั่งวิตกว่าแบบ ฉันจะยังไงต่อดีวะ ซึ่งการกลับมามันก็ยังไม่ได้ชัดขนาดนั้นแต่มันเหมือนกับว่ามันก็พลาดในเรื่องของการที่แบบ เผลอไปไงเผลอไปทำอะไรที่เคยตอนคบกันอะประมาณนั้นอะเผลอไปทำ แล้วก็มานั่งคิด มีนะไม่ใช่ไม่มีโดยเฉพาะในช่วงสิงหากับกันยา2 เดือนเนี้ย หนักหน่อยคือกันยาสิงหาน่ะเรายังดูแลดีแม้ว่าบางทีการกลับเข้ามาของเขาอะ เขาก็ไม่ได้มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ประมาณนั้นเลยนะครับอ่ะไพ่ของเราขึ้นได้แล้ว4 ใบเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับAdventure ก่อนเลยอย่างที่บอกว่า คนโสดค่อนข้างชัดมากว่าบางทีไปเปิดใจรับอะไรใหม่ๆได้แล้ว มันมาคู่กันเลยกับใบเนี้ย New Experience and Possibility อ่ะ ไปเปิดประสบการณ์ใหม่เปิดใจใหม่ๆรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาได้แล้วครับไม่ต้องรับอะไรที่เป็นเก่าๆเข้ามาได้แล้ว เพราะถ้ากลับมาแล้วกังวลทั้งคู่เนี่ยไม่ต้องเอามาเลยครับ จะดีที่สุด เพราะกลับมาบางทีอาจจะได้เจออะไรเป็นปัญหาอะไรเดิมๆด้วยนะต้องบอกก่อนเลย สำหรับคนมีคู่เนี่ยต้องบอกก่อนว่า ถ้าการดูแล take care ที่มันเป็นปกติแล้วมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าไม่ถึงอกถึงใจทั้งตัวคุณและตัวแฟนนะ ก็ปรับเปลี่ยนวิธีการ ปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลง่ายๆ simple แค่นั้นเลยครับ แต่การปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยเพื่อตัวเองหรือเพื่อใครทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่ขอให้ยึดถือความเป็นตัวเองเข้าไว้ และไม่เสียความเป็นตัวเองจนเกินพอดีนะครับ Catch your breath โอบกอดสิ่งอะไรที่มันเป็นของคุณนะครับที่คุณมั่นใจว่าฉันทำมันได้ดีแน่ๆไม่ว่าทั้งคนโสดที่มีคนเข้ามาจีบหรือคุณไปจีบเขาหรือแม้กระทั่งคนมีคู่หรือเพิ่งมีประเด็นกันขอให้รู้ไว้เลยว่าการที่ทำอะไรแล้วมันไม่เสียความเป็นตัวเองนั่นนะครับมันคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเป็นคุณแล้ว เพราะมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณสดใสมากขึ้นทั้งคนโสดและคนมีคู่เลย Fresh Approach อยากให้คุณกลับมามีชีวิตชีวาในการที่แบบ อยู่กับคนที่เรารักอยากให้คุณอยู่กับคนที่คุณมั่นใจว่าคุณจะรักได้จริงๆเลือกที่จะรักเลือกที่จะชอบหรือเลือกที่จะโอเคในความสัมพันธ์นั้นจริงๆไม่อยากให้เลือกกับใครเพียงเพราะว่าอ่ะพ่อแม่เลือกให้หรือความผูกพันอะไรบางอย่างที่มันยังมีด้วยกันโดยเฉพาะคนโสดที่มีคนเก่า หรือแม้กระทั่งปัญหาที่มันอยู่ด้วยกันตอนนี้แล้วมันมีปัญหาหรืออะไรบางอย่างที่แบบ การไปต่อกันทั้งที่ความจริงคุณก็ลังเลทั้งคู่อะครับขอให้รู้ไว้เลยนะครับว่าเลือกอะไรก็ตามนะขอให้เลือกสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันสบายใจที่สุดแล้วไม่สร้างปัญหาให้กับความสัมพันธ์นี้ทั้งคู่เลยนะครับทั้งคนโสด และก็คนมีแฟนเนาะที่มีคู่กรณีกันเนาะเลือกอะไรที่เป็นความรู้สึกว่า เรายอมรับหรือโอนอ่อนให้กันได้ประมาณนั้นเลยขอบคุณนะครับชาวกันครับมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงเนาะโชคดีในเรื่องของความรักครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ